สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณปภัช สุวรรณรักษ์ เลขที่7 ม.1/1 ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเกี่ยวกับกลุ่มดาวนายพรานค่ะ
ออไรออนเป็นพรานที่มีรูปร่างร่างกายสูงใหญ่ แข็งแรง และรูปงาม เขามีฝีมือในการล่าสัตว์เก่งกาจ ไม่ว่าสัตว์ป่าจะหลบซ่อนอยู่ที่ใด เขาก็สามารถตามล่าได้อยู่เสมอ ด้วยความมั่นใจในความสามารถของตนเอง ออไรออนเริ่มโอ้อวดว่าในโลกนี้ไม่มีสัตว์ประเภทใดที่เขาตามล่าไม่ได้ ด้วยความโอ้อวดนั้นจึงทำให้เทพีไกอา เทพีแห่งแผ่นดินและธรรมชาติ รู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ส่งแมลงป่องยักษ์ขึ้นไปต่อสู้กับออไรออน การต่อสู้ครั้งนั้นแมงป่องได้พ่นพิษไปยังร่างกายของออไรออน ทำให้พรานหนุ่มได้เสียชีวิตลง หลังจากนั้นเทพซุสได้เห็นว่าออไรออนนั้นเป็นพรานที่กล้าหาญเก่งกาจมีชื่อเสียง จึงไม่อยากให้ชื่อเสียงนั้นหายลงไป จึงนำร่างของออไรออนไปประดับบนท้องฟ้า จึงกลายเป็นกลุ่มดาวนายพราน และยังยกแมงป่องให้ขึ้นไปประดับบนท้องฟ้าเช่นกัน จึงเป็นกลุ่มดาวแมงป่อง เพื่อให้ทั้งคู่หลีกเลี่ยงกันบนท้องฟ้า เมื่อกลุ่มดาวแมงป่องขึ้นไปทางทิศตะวันออก กลุ่มดาวนายพรานก็จะลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตกเสมอ
และนี่ก็คือนิทานเกี่ยวกับกลุ่มดาวนายพรานค่ะ ซึ่งข้อคิดที่ได้คือ 1. คนเราห้ามมั่นใจหรือโอหังเกินไป 2. คนเราอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะอาจจะเกิดบาปกรรมได้ ขอบคุณค่ะ